เริ่มแล้วนะ
ผิดสัญญา
เธอว่าจะมีคนคิดถึงเราปะ
เพียงมีมีคนบอกให้ผมมาไลฟ์ด้วยสักทีอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
แม่พักไว้ก่อน
อ่ะขึ้นมาแล้วอันนี้ของจริงปะ
อะไร ใจดวงเดิม เพ้อรอ
คิดถึงมากคิดถึงทุกคนเลย คิดถึง
ขอคำว่าทุกคนอย่างงี้ดิ
คิดถึงทุกคน คิดถึงไม่ไหวแล้ว อ่ะให้ถ่ายให้ถ่ายเอาไหม จริงๆเธอคิดถึงมากคิดถึงจริงๆหลังจากที่หายไปประมาณแบบ
หายไปก่อน
สัปดาห์กว่าๆเออคิดถึงมากคิดถึงแบบ
ประมาณหายไปก่อน
อ๋อไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะถ้าสมมติพูดไม่ให้พูดคำว่าคิดถึงวออยากพูดคำว่าอะไร
ฮะ
ถ้าไม่พูดคำว่าคิดถึงวออยากพูดคำว่าอะไร
Miss you
เฮ้ยอะถ้าอย่างหยินล่ะไม่พูดคำว่าคิดถึง หยินจะพูดหยินจะพูดคำว่าอะไร
Miss you 보고 싶다
เว้ยอาซิมาชิโกยะ
เอาดีๆแก มันมีที่มานะถ้าถ้าคำเนี่ยที่พูดอะ
อ่าไหนเล่า
ลองลองเล่าหยินลองเล่าก่อน
อันนี้ชิโกยะ
อ่ะเล่า
เริ่มไม่เหมือน
จริงบอลนดลบอกว่าคิดถึงผมเปล่า
ไปพัก
พักพัก
ไปพัก
พัก
ทักหรือพักพัก
พัก
ไปพัก
ก่อน
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไม่แล้ว
วรดลคือหายไปก่อน
โพโกชิตะ
โพโกชิตะ
ใครใครเป็นคนพูดเมื่อกี้
ผม
แปลว่า
คิดถึงไง
เออมีคนพิมพ์มาว่าแบบ
ใช่เหรอ
โพโกชิตะใช่ เขาบอกว่าดูซีรีส์กันเยอะไปแหละ <laughs> อันนี้เป็นคำซีรีส์เกาหลีใช่ปะ อ๋อ เจ๊ เอางี้ดีกว่าเรามาเล่นคำว่า ห้ามพูดภาษาไทยในไลฟ์แต่พูดภาษาไม่ได้ไม่ได้ไม่พูดดีกว่า
กลัวกลัว
กลัว
กลัวใจ
กลัว
เขาบอกว่าคิดถึงความโบบา ถ้าพูดถึงคำว่าโบบาพี่วอคิดถึงอะไร
เอ่อคิดถึงพี่อั๋นครับ
คุณหยินถ้าความโบบาคุณหยินคิดถึงใคร
ไม่รู้อะผมไง
อะไร
ตึงถึงถึงถึงแช่
เออ ทุกคน
ทุกคน
เฮ้ยดีใจอ่ะทุกคนแบบคิดถึงแบบไม่ไหวแล้ว Miss Miss Teaser
คน ทุกคนในใจ
บอลนดลบอกว่าอะไรปะอาทิตย์หน้าเจอผมหน่อยแหละ
พักบอลดอนคือไปพักบอลดอนคือหายไปก่อน <laughs> ผมชอบคำของพี่อั๋นนะ
หายไปก่อนเหรอ
ผมชอบคำว่าหายไปก่อน
หายไปก่อนบอล
Karn Natthamon หายไปก่อน แกงเก่ง
เขาบอกว่าเล่นแฮชแท็กกันทุกคนคิดถึงตอนดึก เฮ้ยคิดถึงจริงคิดถึงมากๆมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาทำให้เราแบบเติบโตมากขึ้น นะครับแล้วก็ทำให้ทุกคน
เหรอ
คิดถึงแหละเราก็ได้พักโซเชียลมาได้สักระยะหนึ่งอาทิตย์นิดๆอะไรเงี้ย ทุกคนก็น่าจะ คิดถึงกันแหละแล้วก็พูดไปก่อนไม่รู้เขาคิดถึงไม่คิดถึงเราก็พูดไปก่อน วันนี้สี่ทุ่มอ่ะฝากติดตามบอ
เอ่อฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ตอนสี่ทุ่มนะครับอย่าลืม้เข้ามาดูกันนะครับผม
ไม่ได
ไม่ใช่แค่ของพี่วอนะครับจะมีทางของผมด้วยครับไลฟ์ทั้งคู่เลยตอนสี่ทุ่ม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดตามกันนะครับ
ตอนเหนือพระรามออนเลยเหรอ End of Love อี พี สิบก็คือ
เอ้าวันนี้เหนือพระรามออนเหรอ
แกเอาดีๆวันนี้วันอะไร
อุ้ย วันเสาร์
วันเอ้ยวันศุกร์หรือวันเสาร์
งั้นงั้นผมเริ่มก่อนเลยสัก อ่าสามทุ่มห้าสิบเจอกันครับ
อ่ะ
เจอกันครับ
อ่ะแล้ววอวอกี่โมงวอจะเริ่มกี่โมง
เอ่อผมก็เริ่มพร้อมๆกันจะเป็นการไลฟ์คู่นะครับ ก็
เฮ้ย
ขอขอขอแฮชแท็กด้วยนะครับ
อย่าอย่า
เฮ้ย
อย่าลืมขอแฮชแท็กด้วยนะ
จริงเหรอ
รบกวนขอแฮชแท็กนิดนึงนะครับ จะจะไปเทรนโลก
แก พวกแกอย่าไปฟังเยอะพวกแกต้องไปดู End of Love อี พี สิบพวกเธอต้องฟังฉัน
เอางี้ก่อน
ยังไง เล่า
แฟนคลับเก่งแค่ไหนกล้าเปล่า
อ่ะ อ่ะ
หมายถึงแฮชแท็กของผมกับพี่วอนะกล้าเปล่า
อ่ะ
แค่นั้นเอง
หาทำหาทำเก่งอย่าแกล้งน้องไม่ทุกคนทุกคนต้องไปดู End of Love นะครับ แต่แบบไม่แน่หรอกอาจจะแบบ หลังจาก End of Love จบอาจจะนะอาจจะนะแต่ถ้าไม่ง่วงก็คือแบบ เอ้ยถ้าง่วงก็คืออาจจะหลับไปเลย ยึดโทรศัพท์คนทางบ้านแล้วนะ อะไรคู่พ่อท้าใช่เธอเขาก็แบบความท้าความทายอะไรกันไปเนาะท้าใจท้าทาย
ท้าทายท้าใจกันไป
แกงนอนอย่าหาทามน่ารักไม่ไหวแล้วครับผม คุณหยินน่ารักไม่ไหวแล้ว ก็ฉันเชื่อเลยพลังความคิดถึงอะ
อ่ะยังไง
อ่ะถ้าสมมติเพลงพูดถึงเพลงคิดถึงขอขอหนึ่งเพลงถ้าคิดถึงเพลงอะไรอะวอก่อน
คิดแต่ไม่ถึงเอาอ่ะ
อ่ะได้ละหนึ่งต่อไปเป็นยิน
ไม่ใช่แล้ว
เกี่ยวกับคำว่าคิดถึงยินจะร้องเพลงอะไร
อาจได้แต่ฝากความคิดในฉันหนึ่งไว้
อ่าได้แล้วทุกคนเป็นอีกหนึ่งเพลงนะที่คนสามารถเอาไปทำ
อ่ะ
มีม
มีมได้อีกแล้วเออใช่
เพราะว่าร้องมั่วอีกแล้ว แต่ไม่เห็นได้ด้วยตา
เอาจริงๆตอนแรกฉันคิดว่าเปิดเพลงอยู่นะ
อืมคิดว่า soundtrack
งงนะซาวแท็กหรือเปล่า งง
คล้ายๆคล้ายๆ
ก็ นะครับฝากคุณสแตมนะครับ
เรื่องเลงพุงเหรอ
ครับ เงาเสียงคงสแตมนะครับ
<laughs> เงาเสียงเหรอ
อาจจะได้ร่วมงานกันใน
อ่ะ
รายการ
เออ
ยินดีครับยินดี
ไม่แน่ไม่แน่
ยินดี featuring กับคุณสแตมครับ
<laughs> เฮ้ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วอีกไม่ ชั่วโมงนิด
อีกไม่กี่อึดใจนะครับรอ
จะได้เจอ
ๆจะได้ดู
จะจะได้ไลฟ์แล้วจะเปิดไลฟ์แล้ว
ไลฟ์
คุณวอ
รอหน่อยนะครับ
ทุกคนอย่าไปฟังพี่วอนะฮะ <laughs> คิดถึงเหมือนกันคิดถึงทุกคนโอ้ยทุกคนแบบคิดถึงมาก มันเป็นความคิดถึงที่แบบที่ไม่ถึง อ่ะอะไรนะ
ซึ่งเป็น
คิด
แต่ไม่ถึง
ความรัก
อ่ะของบอกก็คือไอ้ของยินเลยนะ
ฮะ
ได้แต่ฝากใช่ปะ
ได้แต่ฝากความ คิดนั้นเป็นนั้นนะ เห็นดาวดวงนั้น ฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
เฮ้ย
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า
เอาจริงๆเพราะมากคือเพราะมากทุกคนอ่ะหลายๆคนถามหา ถามหากันเยอะเอา จริงๆคือเอาเอาง่ายๆว่าคืนนี้ฝากกันด้วยนะคะ End of Love อี พี สิบ ในเวลาสี่ทุ่มอ่ะสุดท้ายแล้วฝากฝาก
ครับผมแล้วก็ฝากไลฟ์yinwarนะครับเวลาสามทุ่มห้าสิบห้าครับผม
ไม่มี ทุกคนอย่าไปฟังวอนะ อ่ะฝาก End of Love อี พี สิบฮะ
ฝาก End of Love นะครับ อี พี ห้า ด้วยนะครับ ตอนกลรักรุ่นพี่ของพวกเราถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วแต่ไปดูไปดูไปดูย้อนหลังได้ครับเพราะว่าเนื้อเรื่องจะดูกี่รอบก็ยังสนุกอยู่ดีครับ
แกรีรันเหรอ อ๋อ อ่ะ
วันนี้ในไลฟ์เขาบอกว่าชอบมากเลยอ่ะนักแสดงกลรักรุ่นพี่
อ่ะ
จริงครับเราเลือกอื่นนะ
ผมก็เลยถามว่าอ๋อเราเรื่องอื่นเหรอครับเขาตัดสายเลย
อ่ะ เฮ้ย
พึบ
แก
ผมก็เลยว่าจะแบบว่าเออ
เพราะ อ่ะสรุปคือฝาก อี พี ห้า
ครับฝากฝาก อี พี ห้าครับถ้างั้น อ่ะชงมาอย่างงี้ก็ฝาก อี พี ห้าด้วยนะครับ
อ่ะ
กดรักรุ่นพี่ก็
โอเค
ดูวนไปนะครับถ้าเกิดคิดถึงพวกเราครับ
อ่ะแล้วถ้าอี พี สิบหลักกำลังจะออนอีกไม่กี่ชั่วโมง
ไม่รู้อ่ะก็
ดูดูดูสิบไปก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาดู
ว่างๆก็ค่อยมาดู
เอาเป็นแบบ feel แบบว่า
ว่างๆว่างๆก็
ช่วงแบบ free time เงี้ยเนาะเวลาว่างงานอดิเรกอะไรเงี้ยถ้างานอดิเรกคุณ
ดูแล้วคุณจะมีความสุข
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าจะดูก็ต้องดู
ชอบทำอะไรกัน
อี พี ห้าแต่ถ้าว่างๆอ่ะก็คือเปิด
อ่ะ
อี พี สิบทิ้งไว้
อ๋อ
ว่างๆสมมติว่าคุณคุณจะรีดผ้าหรือจะซักผ้าก็เปิดอี
อ่า
พี สิบทิ้งไว้
ก็คือเป็นแบบสมมติเราเปิด อี พี สิบทิ้งไว้ก็คือไปสามารถล้างจานซักผ้าได้ยังไง
ไม่ไม่สมมติว่า ถ้าเกิดคุณนอนไม่หลับ
อ่ะ
คุณเปิด อี พี สิบกอไปสักพัก
อืม
ง่วง
แล้วจะรู้สึกแบบดีเลยเหรอ
หลับได้เลยหลับได้เลย
หลับเลยไม่รู้ตัว
เฮ้ย
แบบไม่มีอะไรกั้นอ่ะ
แกเอาจริงถือว่าเป็นยาที่ดีเลยนะแบบบางคนแบบนอนไม่หลับ
ดูปุ๊บ
พระเอกขนของอยู่
เออ
ให้ทำตัวน่าสงสารแล้วนะแบบทำตัวน่าสงสาร
สุดมาก เออ
ดูพระเอกยกของอยู่นู่น
แล้วนะ
แกจริงๆแบบน้อง love มาก แบบสุด อ่ะส่งท้าย ส่งท้ายยังอ่ะเมื่อกี้
พี่ส่งท้ายหลายรอบมาก
ส่งท้ายไปแล้วเหรอ <laughs> เอาเหรอเออลืมอ่ะคุณยิน ปิดไลฟ์หน่อยฮะ
โอเคก็ฝาก End of Love นะครับ อี พี สิบแล้วกันนะฮะบ๊ายบายเดี๋ยวถ้าว่างก็จะได้กลับมาเจอกันอีก
เออไปแล้วจ้า
บายครับ ปันละปันลีปันลีปันลี